สวัสดีทุกคน วันนี้ Mesa ก็อยู่ที่วัดผาซ่อนแก้ว เรากำลังจะเดินทางไป นี่คือบรรยากาศรอบๆทางที่เรากำลังขึ้นไปนะ มันจะมีห้องพักให้ด้วย ถ้าใครแบบว่าอยากชมวิวแบบ อื้อหือ ภูเขาสวยมาก ทางขึ้นไปคือมันชันมากเลยนะทุกคน เหมือนแบบขับรถขึ้นเขาลูกหนึ่งอะนี่ตรงนี้ก็จะมีแบบบ้านพัก มีบังกะโล มีแบบว่าโรงแรม หาที่พักง่ายนะแถวเนี้ย ตรงนี้ก็มาถึงแล้ว เราก็ไปจอดรถ ตรงนี้มันเป็นที่จอดรถของเอกชนนะทุกคน ต้องจ่ายค่าจอดรถคนละ สามสิบ บาท จะจ่ายตอนที่เราเอารถออกมาแล้ว ถ้าใครที่อยากจอดฟรี เราต้องขับขึ้นไปข้างบนอีก มันจะเป็นพื้นที่ของวัดสามารถจอดฟรีได้นะ ตรงนี้ก็จุรถได้เยอะมากๆ มีคนเข้าก็มีคนออก คือเวียนกันไปเรื่อยๆ แล้วคนมาเที่ยวเยอะมาก นี่ก็จะให้ดูบริเวณที่จอดรถ เขาก็จะมีคนมาโบกรถให้ เราไม่ต้องกลัวว่าเราจะหลงทางนะ
ที่ผาซ่อนแก้วโอ้ทางขึ้นมา เอ็มไม่ได้ถ่ายถ่ายทางขึ้นมาเหรอยังน่ากลัว
ถ่ายถ่ายตอนรู้สึกตัว
<laughs>
<laughs> ก่อนนั้นนั่นคือหลับไปแล้ว
โคตรน่ากลัวเลยอ่ะไปเราเข้าไปข้างในดีกว่ามันชันมากไอเดิน
ไม่ไหว เจ็บเข่าไง
ยังไม่ใส่รองเท้าผ้าใบมันเดินง่ายไหม
ไม่มีถุงเท้าเลยไม่ได้ใส่มา ไม่ไม่ได้ซื้อ
เขาก็ใส่ถุงเท้าเดิมแหละ <laughs> มันได้สัก
ปวดเข่า
มันชันมากเลยอ่ะ
เราต้องไปหาอะไรเย็นๆกินก่อนไม่ไหวจริง
<laughs>
ๆหน้าฝรั่งเนี่ยพูดไทยชัดมาก
สวยมากเลยอะ
ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินเข้าไปที่บริเวณวัดนะ
ไว้ตรงนี้เนี่ยไง
ตรงด้านหน้าเมื่อกี้เขากำลังจะสร้างโบสถ์นะทุกคน
นะ
เราสามารถแบบร่วมสมทบทุนได้นะ
ไว้ถ่ายว่า
ข้างในวัดเขาก็จะมีที่ให้ถ่ายรูปเยอะมาก ตรงนี้น่าจะเป็นบริเวณ เอ่อ กุฏิหรืออะไรสักอย่างนะ เพราะว่ามันไม่สามารถเข้าไปได้ วิวรอบๆคือสวยมากๆ
ขอโมทนาสาธุ มารา นะจากมุกดาหาร อันนี้เราได้มาสละทรัพย์ได้ทำบุญร่วมกันนะ
นี่ต่อไป Mesa ก็จะ พาไปทำบุญกัน
ใจบุญใจศรัทธา สาธุขอโมทนาคุณธนากรจันทสมและครอบครัวจากจังหวัดนนทบุรีทำบุญสร้างโบสถ์หนึ่งร้อยบาทเจ้าค่ะสาธุ สาธุขอโมทนานางประทุมสมานสนาม ฮะโอ้ยบอกไม่ไม้นะ สบายสูงเนินนะทำบุญที่ดินสร้างวัด หนึ่งร้อยบาทคนละอย่างตอนนี้ถูกต้องละแนวเดียวกันละ จ้าจ้าใส่ตู้นั่นแหละ สุขอโมทนาชื่ออะไรนะจำนวนเงินหนึ่งร้อยบาทเจ้ากาสาธุ อย่าลืมรับดอกไม้ไหว้พระ ศักดิ์สิทธิ์องค์ใหญ่ ด้านในวิหารนะ เดี๋ยวจะไม่เข้าใจเอ๊ะเขาไหว้พระกันตรงไหนหรือไม่ต้องไหว้ ไหว้จ้า เหมือนสโลแกนเรานั่นแหละเข้าวัดไหว้พระนะ เขามีดอกไม้อ่ะ ดอกไม้สวยๆนะ จ้ะเขียนชื่อได้เลยจ้ะเขียนได้เลย สร้างวัดกับหลวงพ่อนะ
อันนี้เขาให้หยอด
ห้าบาท ตังใส่ตู้เองค่ะ
ค่ะ
สาธุขอโมทนานส Mesa.ทำบุญสร้างอุโบสถเป็นจำนวนเงิน
มาไปเอาดอกไม้
หนึ่งร้อยบาทเจ้าค่ะสาธุ สุขโมทนาคุณนภาพรวงสวัสดิ์ทำบุญสร้างอุโบสถ
เอาไหม
หนึ่งร้อยบาทเจ้าค่ะโมทนาคุณยายุพินจิตศรีและครอบครัว
เนี่ยดอกไม้ไปไหว้พระ
ทำบุญสร้างโบสถ์เป็นจำนวนเงินหนึ่งร้อยบาทเจ้าค่ะสาธุเงินใส่ตู้เองเลยครับเงินใส่ตู้เอง โฆษกไม่รับเงินนะ สาธุขอโมทนา หาก็ด้วย มาทำบุญได้
เฮ้ยมังขึ้นไปข้างบน
แต่ถ้าหากเรามีเวลาก็มาบวชปฏิบัติธรรมที่วัดสักวัน
หลังจากที่ เราทำบุญเสร็จแล้วนะ มันจะมีชั้นบนแล้วก็เลยขึ้นไปดูว่าข้างบนนะ
การปฏิบัติธรรมเนี่ยได้บุญมากนะ
มีอะไรบ้าง คือคนเยอะมากๆวันนี้แบบนักท่องเที่ยวเนาะ
ก็มาปฏิบัติธรรมไม่ต้องพัก
เขาก็อยากมาเห็นแบบ องค์พระแบบสวยมาก ด้านบนก็จะเป็นที่ให้ไหว้พระแล้วก็ชมสิ่งต่างๆ แล้วก็มีที่ให้เช่าพระด้วย คือพระนอนอะแบบสวยมากๆเลยนะทุกคน ถ้าทุกคนได้เห็นกับตาจริงๆอะ คือในภาพอะมันจะแบบสั่นๆ เพราะว่าไฟมันเยอะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่แกะสลักมีลูกแก้วโชว์มีของหลายอย่างโชว์สวยมาก หลังจากที่เราไหว้พระเสร็จแล้วเราก็ กลับบ้านกัน แต่ว่าเราจะไปเที่ยวต่อที่อื่นนะ <laughs> ทุกคน เจอกัน อี พี หน้าว่าเราจะไปกันที่ไหน ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะ บ๊ายบาย